ครับก็ขอสวัสดีนะครับผม เพื่อนๆใน Socialcam นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ บริเวณทุ่งนานะครับแถว จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้นะครับมาหาปูหาปลา ไม่ใช่มาหานะครับ <laughs> คือ พา คนเฒ่าคนแก่นะครับมาหา วันนี้ มีแต่คนมืออาชีพเลยครับ ดูฮะแกกำลังก้มหน้าก้มตาหาอยู่เลย นะครับในช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับการเก็บเกี่ยว ครับทุ่งนา ก็แต่ก่อนมีต้นข้าวครับตอนนี้ก็ถูก รถเกี่ยวข้าวนะครับ ได้จัดการไปหมดแล้วนะครับ บรรยากาศแถวนี้ครับอากาศร้อนๆหนาวๆนะครับ อากาศไม่สม่ำเสมอมากเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ดูสีใบไม้อะ ดูนะฮะ ท้องฟ้าฮะ ตอนนี้ ดวงอาทิตย์จะตกดินนะฮะจะมีสี แดงๆตอนนี้ร้อนมากเลย ครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่ อยากเอามาให้นะครับท่านที่ นานๆทีนะครับคือนานๆได้พบทุ่งนา ทุ่งไร่อย่างนี้ ครับ พูดไม่เก่งนะครับ อันนี้คือต้นสะเดานะครับ ที่ต้นสะเดาที่ขมๆนะฮะที่เราชอบเอาไปกินกับน้ำพริกนะฮะ มีดอกหญ้าครับ บรรยากาศทั่วไปก็โอเคนะ น้ำก็ ค่อนข้างจะแห้งขอดนะฮะ แห้งแล้วฮะน้ำ แต่ว่า จะเป็นบางส่วนบางที่ฮะ ยังมีน้ำขังอยู่นิดหนึ่งฮะ ก็พอมีปลา ครับก็ไม่มีฮะงั้นก็ขอ จบคลิปนี้ก็แล้วกันฮะเดี๋ยววันหลัง จะมาใหม่ฮะบ๊ายบาย